ทูตแล้วนะคิดว่าโกตบายาต้องระหกระเหิน ไปอย่างเงี้ยอีกนานแค่ไหนฮะหรือว่าก็คล้ายๆกันแค่ว่าต้องจัดการเรื่องราวในประเทศให้มันดีขึ้นก่อน
ก่อนอื่นผมขอเสริมอาจารย์มาโนชนิดนึงนะครับ
ครับ
เรื่องรัฐบาลปัจจุบันของศรีลังกานะเพราะว่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ถ้าที่ข้อมูลที่ผมได้รับมาก็คือว่าทางรัฐบาลศรีลังกาปัจจุบันเนี่ยก็มีคำร้องมาด้วยนะในการที่ขอให้ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดี โกตาบายาเนี่ยเดินทางเข้าไทยนะครับคือเพราะว่าผมก็เข้าใจแหละว่าทางรัฐบาลเขาคง
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องหาที่ทางให้อยู่ไม่ว่าที่ไหนนะซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่มาเป็นอะไรการตัดสินที่จะยอมรับ
อืม ครับ
ให้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะฮะ
อืม ครับ
ผมเข้าใจว่าอันนั้นก็มีส่วนซึ่งก็โอเคก็เข้าใจก็รับฟังได้นะเพราะว่าถ้าทางรัฐบาลศรีลังกาเองขอมาเนี่ยมันก็มีน้ำหนักพอสมควรนะว่าก็
ครับ
เพื่อเห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
กันและกันนะฮะทีนี้กลับมาถึงว่าจะอยู่นานแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับก็ดูท่านทักษิณนะครับท่านก็อยู่
ครับ
มา
<laughs>
เท่าไหร่กี่สิบปีแล้วใช่ไหม
ฮะ
ก็ยังอยู่ได้ก็อยู่ไป
เทียบเคียงกันได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
เทียบเคียงกันได้ใช่ไหมฮะสองกรณีนี้
อ๋อ คือมันเทียบเคียงได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าคือมันก็เทียบเคียงได้แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณทักษิณนะไม่ใช่ประชาชนโค่นล้มนะ
อืม ครับ
ถือว่าท่านถูกรัฐประหารซึ่งมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะและขณะที่มีอะไรอ่ะมีคดี
อืม
ทางกฎหมายนะแต่ว่าก็ดูเหมือนก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่รับฟังความเห็นตัวผมเองเนี่ยตอนเป็นทูตเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งแต่ก่อนเป็นทูตแล้วตั้งแต่ยังเป็นเบอร์2นะก็เนี่ย
ครับ
ทางการไทยรัฐบาลไทยก็ส่งหมายเต็มไปหมดแล้วหมายเรียกมาให้สถานทูต
อืม
บอกให้สถานทูตเนี่ยไปยื่นกับประเทศนู้นประเทศนี้ดีตอนนั้นผมเป็นเบอร์2แต่ก็รักษาการด้วยนะ เพราะฉะนั้นท่านทูตยังไม่มารับตำแหน่งแต่ก็จะมีเนี่ยมาเป็นตึกๆหนา
ครับ
ซึ่งไอ้เนี้ยส่งไปที่ไหนเขาไม่มีใครเขา ส่งไปไหนเขาก็เงียบก็พูดง่ายๆเขาโยนทิ้งถังขยะหมดอ่ะ เขาก็ไม่มีใครเขารับฟังเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกประเทศในโลกส่วนใหญ่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเขาก็มีสถานทูตในเมืองไทยนะเขาก็รายงานไปเขาก็รู้ว่า
โอ้ย ครับ
ในประเทศเราเนี่ยมัน เกิดอะไรขึ้นนะมันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะทีนี้กลับมาเรื่องศรีลังกาเนี่ยก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า
อา อืม
มันอาจจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า คนที่โค่นล้ม ท่านอดีตประธานาธิบดีนี่มันมาจากประชาชนโดยแท้จริงนะเพราะนั้น
อืมอืม ครับ
การเมืองเนี่ยมันก็อาจจะมีต่างกันตรงนี้นะก็ผมคิดว่าโอกาสที่ ท่านอะไรโกตาบายาจะได้รับเรือข้ามจากประเทศอื่นเนี่ย
อืม
เหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยผมว่ามันต่างกันตรงนี้นะมันเพราะว่าในแง่นั้นเนี่ยหลายประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณ
อืมอืมอืม ครับ
เช่นกรณีนี้ครับ
ครับครับครับอาจารย์มาโนชล่ะครับ มันสามารถเทียบเคียงกันได้ไหมฮะกรณีคุณทักษิณหรือกับอดีตประธานาธิบดีโกตาบายาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมคิดว่ามันก็มีความ ต่างกัน พอสมควรนะในความต่างนี้ก็มีความเหมือนก็คือว่าต้องหนีออกนอกประเทศนะครับ
ครับ
แต่ว่า ในความต่างเนี่ยนะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่า ในศรีลังกานะไม่ได้มีการรัฐประหารนะครับแต่ในประเทศไทยเกิดการรัฐประหารทีนี้พอออกไปแล้วเนี่ย กรณีของศรีลังกาเนี่ยนะครับตัวผู้นำกับรัฐบาลยังเป็น ไปกันได้เป็นเหมือนที่จะเป็นเนื้อเดียวกันนะแต่ว่ากรณีของไทยเนี่ย
อืมอืม ครับ
มัน
เปลี่ยนเลย
คนละ เปลี่ยนเลยนะครับแต่ที่ผมเห็นว่าณขณะนี้ยังเหมือนกันอยู่เนี่ยก็คือว่า
เออ
ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรฮะ เรื่องนะครับที่เป็นการ ดำเนินการโดยอินเตอร์โพลหรือมีความผิดที่ชัดเจนที่อินเตอร์โพลเนี่ยจะตามตัวไล่ล่ามา
อืม ครับ ครับ
ส่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต่างกัน ครับ
ครับครับครับอ่ะ ช่วงท้ายรายการของเราแล้วครับคือจากที่ฟังอาจารย์มาโนชเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะแปลว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แปลว่าโกตาบายาก็ยังสามารถกลับศรีลังกาได้ใช่ไหมคือเขาเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะกลับอยู่แล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าดูจากสถานการณ์ สมมติเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกลับศรีลังกาได้ใช่ไหมอันนี้มันอาจจะต่างจากคุณทักษิณซึ่งตอนนี้ก็ยังกลับประเทศไทยไม่ได้ไหมอาจารย์
ในมุมของผมเนี่ยนะผมคิดว่าเหตุผลที่โกตาบายาออกมาแล้วยังไม่กลับไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
ความปลอดภัยอย่างเดียว นะมันมีเรื่องของการ
ครับ
ตรวจสอบดำเนินคดีด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องสำคัญของผู้ประท้วง นะไม่ใช่ว่าลงจากอำนาจแล้วก็แล้วกันไปแต่เขาเนี่ยเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีการที่จะตรวจสอบเอาผิดโกตาบายาอยู่ดังนั้นถ้าโกตาบายาไม่หนีออกมาหรือรีบกลับไปเนี่ยนะครับไอ้กลุ่มผู้ประท้วงก็จะยิ่งออกมาเป็นสายล่อฟ้า
อืม ครับ
นะฮะไอ้ตรงนี้เป็นเหตุผลที่ผมคิดว่าเขาเนี่ย
อืม
ต้องหนีออกมาแล้วยังไม่สามารถที่จะ กลับไปได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ฮะ
อืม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 ครับอ่ะท่านทูตบ้างครับคำถามคล้ายๆกันนะ
ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากเสริมไหมครับเมื่อสักครู่
อ๋อไม่แล้วเชิญเลยครับ
อ่า ครับเชิญครับเชิญครับ <laughs> เชิญท่านทูตฮะ
คือผมมีขอเสริมและก็เป็นข้อสังเกตนิดนึงนะคือว่า
ครับ
ในเรื่องของศรีลังกาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมอง ด้วยความชื่นชมนะฮะคือนอกก็ว่า ในวิกฤตการณ์ศรีลังกาเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือไม่มีการแทรกแซงของฝ่ายทหารนะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่มีการสั่งคือทหารก็ไม่ได้ออกมาปราบหรือมาไล่ยิงหรือมาทำรัฐประหารโค่นล้มนะของเราเนี่ยในอดีตเนี่ยรัฐบาลอะไรนะ ข้ออ้างสุดยอดฮิตก็คือรัฐบาลทำอะไรรัฐบาลโกงกินคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาโค่นล้มเพราะรัฐบาลโกงกินนะก็เป็นข้ออ้างคลาสสิกของทางกองทัพไทยที่ชอบอ้างข้อนี้นะซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะโกงกินจริงหรือไม่หรือโกงกินมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายตามระบอบประชาธิปไตยนะครับมันก็ต้องให้ประชาชนให้คัดเลือกพรรคหรือว่าก็ต้องว่ากันในสภานะที่จะสอบสวนอะไรต่างๆนานาแต่มันไม่ใช่เรื่องที่กองทัพจะมาบอกเองว่า
อืม ครับ อืม
นี่คือการคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นฉันต้องเข้ามาแก้ซึ่งเราก็เห็นกันมาแล้วประเทศไทยเราเนี่ยทำรัฐประหารมาก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้วมันก็ไม่เคยแก้คอร์รัปชันได้จริงนะแล้วก็ ต้องชื่นชมว่ารัฐบาลไม่ใช่โทษกองทัพของศรีลังกาเนี่ยเขาเป็นกองทัพที่มืออาชีพจริงๆนะและก็เห็นแก่ประเทศชาติจริงๆซึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็สามารถ แก้ไขปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวปัจจัยที่ทำให้ประเทศเขาเนี่ยมันยุ่งยากมากเหมือนกับของเรานะของเราเนี่ยอาจจะโอเคของเราเนี่ยก็ถือว่าของเราเก่งเรามีบูโรแครต
ครับ
เทคโนแครตบางส่วนในเรื่องการธนาคารนะครับเราก็คงไม่ไป ล่มจมถึงขนาดนั้นก็หวังว่าเคาะๆนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ย
ครับ
แต่ของเขาเนี่ยเขาไม่มีกลุ่ม ทางกองทัพทหารเนี่ยที่จะเขามาแทรกแซงอ้างความชอบธรรมในเรื่องการคอร์รัปชันอะไรเนี่ยซึ่งมันเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่จริงนะทุกวันนี้เนี่ยแล้วมันก็เป็นส่วนที่ทำลายประเทศชาติของเราเองแต่ว่า
ครับ
สิ่งนี้ในแง่ของศรีลังกาผมว่าทางกองทัพของศรีลังกาเนี่ยน่าชื่นชมครับก็เสริมตรงนี้
อืม ครับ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 อาจารย์มาโนชมีอะไรอยากเสริมสั้นๆทิ้งท้ายสักนาทีสองนาทีไหมฮะยังเหลือเวลานิดนึงประเด็นนี้ฮะ
ครับก็อยากจะเสริมนะฮะนิดนึงก็คือว่า เมื่อกี้ท่านทูตพูดถึงกรณีของทหารนะครับของศรีลังกาซึ่งมีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับในอดีตก็ต่อสู้กับกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมเป็นหลักนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีสายบังคับบัญชาที่ชัดเจนนะครับทีนี้สาเหตุที่ ทหารเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะแทรกแซงนะการเมืองในศรีลังกาเนี่ย หรือแทรกแซงไม่ได้ด้วยเนี่ยนะฮะก็คือเหตุผลหนึ่งมาจาก พรรคการเมืองหรือการเมืองในศรีลังกาเองที่ มันมีลักษณะที่ เข้มแข็งนะฮะก็คือว่าแต่เป็นการเข้มแข็งในแบบที่ ค่อนข้างที่จะ อารุ่มอร่วยกัน นะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านหรือเป็นการเมืองแบบ พวกพ้องการเมืองแบบ พี่น้องตระกูลราชปักษาหรือไม่กี่ตระกูลในศรีลังกาเนี่ย
อืมอืมอืม
ไอ้ตรงเนี้ยพอมันเกิดวิกฤตเขาลอมชอมกันเขาหัวกันเขาอะไรกันมันก็เลยทำให้ทหารไม่มีช่องที่จะแทรกแซงด้วยเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่า
อืม
ท้ายที่สุดมันกลายมาเป็นปัญหาของประเทศปัญหาใหญ่ที่คนเนี่ยไม่พอใจอันเนื่องมาจากปัญหาพวกพ้องปัญหาคอร์รัปชันแล้วลุก
อืม อา
ต้องการที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนการเมืองในศรีลังกาจะไม่เอาแบบเดิมละที่มันไปผูกโยงกับตระกูล
ครับ
นะฮะอันนี้มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่
อืม
น่าศึกษาน่าจะ
ลุกลามบานปลาย
ถอดบทเรียนมากครับ
ครับครับครับ